สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิ่นอีกครั้งนะคะ ที่รถบ้านคุณปิ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้ปิ่นจะมีรถยอดนิยมของ BM มานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกัน นี่นะคะ จะเป็นรุ่น BM 528i Luxury ปี 2013 เดี๋ยวไปชมตัวรถแล้วก็ภายในกันนะคะ นี่นะคะ สีเดิมๆมาจากลูกค้าเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่ล้างแล้วก็มาจอดก็จะเห็นความเงาของสี เพราะว่าลูกค้าเนี่ยดูแลค่อนข้างดีนะคะ มีประวัติศูนย์ตลอดเลยค่ะ แล้วก็เจ้าของมือเดียวนะคะ ส่วนตัวเครื่องนะคะ รุ่น 528i ตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง twin turbo ซึ่งเครื่องตัวใหม่ตัวนี้ค่ะ จะช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ก็ภายในรุ่นนี้นะคะ พอเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่าเบาะภายในเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะหรูหรา luxury สมกับตัวรุ่นของเขาเลยนะคะพวงมาลัยตัวนี้ก็จะมีตัว Paddle Shift ให้นะคะ ก็เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ 104,713 กิโลค่ะ
Wow.
มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยค่ะ หลังจากที่เราชมด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาชมด้านหลังกันค่ะ เนี่ยนะคะ จอจะมีทั้งหมด 2 จอนะคะ สามารถใช้รีโมทนะคะ ในการควบคุมรีโมทจะอยู่ในนี้ค่ะ นี่ค่ะ นั่งสบายมากเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีม่านบังแดดด้านหลังด้วยค่ะ เวลาร้อนเราก็ดึงขึ้นมาบังแดดได้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ออกใหม่ป้ายแดงนะคะ ราคา 4 ล้านบาทค่ะ แต่ที่ร้านรถบ้านคุณปิ่นขายเพียง 699,000 บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ ถ้าใครได้ไปนะคะ 528i ปี 2013 ตัว Luxury สวยมากค่ะคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อปิ่นได้ที่เบอร์ 0818548032 หรือช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเพจของ Facebook รถบ้านคุณปิ่นLine @IG หรือว่า TikTok ค่ะ